ครับตอนนี้ไฟ ติดเรียบร้อยเลยนะครับดู นี่ระบบไฟ ทุกห้องห้องนี้ก็เรียบร้อย ไปแล้วครับ ระบบไฟแล้วก็ ที่บันได และห้องนี้ ก็ติดเรียบร้อยแล้ว จะเปิดไฟให้ดู นี่ครับ ระบบไฟที่ติดเรียบร้อยแล้ว แล้วไปดูอีกห้องหนึ่ง ที่บันได อันนี้ก็ เรียบร้อยติด เปิดไฟให้ดู นี่ครับระบบไฟ ที่ติด เรียบร้อยหมดครับที่ห้องน้ำด้วย ครับ